ครับเดี๋ยววันนี้ไอจะพาทำ อันนี้ point ห้าจุด ที่รันใน ไอ อะไรวะ Geo Server อะ แต่แต่จะพาทำอันนั้นก่อน พาทำให้มันออกเข้ามาห้าจุดก่อน ส่วนในเป็นรันใน Geo Server ไม่รู้ว่าทำยังไง หาวิธีก่อนนะ หาวิธีเอง <laughs> เดี๋ยวพาทำอันนี้ก่อน อันดับแรกเราต้องมีอันนี้ก่อนนะ point point ของแหล่งท่องเที่ยวในมหาสารคาม ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย เกิด ดูใน OpenArcTable มันจะบอกว่า มีอะไรบ้าง ยี่สิบหก จุด แล้วอาจารย์ได้หาว่า จุดยี่สิบหกจุดเนี่ย ให้เอาให้เอามาห้าจุดว่าจุดไหนมันใกล้กับ ร้านเรา ในมหาสารคามมากที่สุดห้าจุดนะ เออ แล้วก็จะมีถนน ถนนของมหาสารคามทั้งหมด เดี๋ยว เดี๋ยวไฟล์ถนนเนี่ย เดี๋ยวจะอัพให้อีกทีหนึ่ง ในกลุ่มแชท อืม เรามีแค่สองอันนี้นะที่ต้องใช้ทำ อ่ะ แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราไปรัน network ปกติถ้าเกิด add เข้ามาสองอันเนี่ย point กับถนนเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่ขึ้น เราต้องไปรัน network ก่อน อยู่ในแคตตาล็อกอ่ะ แล้วก็สร้างไฟล์ที่เก็บอันเนี้ย อย่างเช่นอันเนี้ย เก็บไปไหนวะ วะครับเหรอ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เก็บไปไหนวะ เออ เดี๋ยวหาก่อน โอเคในวิว ไหนวะ เนี่ย เนี่ย มัน ถ้าปกติมันจะมีแค่ อ่า อันนี้กับอันนี้ใช่ไหม เราจะ run network ก่อนเพื่อให้ตรงเนี้ยมันขึ้นมา ปกติมันจะไม่ขึ้น มันจะเป็นทึบๆแล้วกดไม่ได้ แล้วก็ไป น่าจะรันเป็นอยู่มั้ง คลิกขวาแล้วก็ไปที่ run network เนี่ย แล้วก็ next ไปเรื่อยๆ ตอบ no next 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 ก็ no แล้วก็ next แล้วก็ finish มันอ่านมานะ finish เอออะไร แล้วก็มันจะได้แบบนี้ขึ้นมา เนี่ย มันจะได้แถบเนี่ยขึ้นมา พวกเนี้ยขึ้นมา เนี่ย แล้วตัวนี้จะเปิดขึ้นได้ เนี่ย โอเค ขั้นตอนต่อไปเราไปทำมา run network analysis มันอ่านว่า network analysis ไหมวะ เออแหละ เราก็ไปเลือก อันนี้ new อะไรนี่แหละ เออ เลือกอันนี้แหละ คลิกเข้าไป โอเค แล้วมันจะ มันจะมีหน้าต่างน้อยๆขึ้นมาอย่างนี้ คลิกเข้าไปปั๊บ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ โอเค ให้เรา อันแรกอ่ะ ให้เราไป mark จุด จุดนี่คือ ประมาณว่าเป็นร้านเราอ่ะ เอาข้างข้าง ร้านเราว่าเราอยู่ตรงไหนอ่ะคือสมมติว่าของผมใช่ไหม ของผมมันมันจะอยู่ประมาณ เดี๋ยวผมดูถนนก่อน ถนนนี่คือของของแต่ละกลุ่มนะว่าเราไปนับถนนเส้นไหนที่จะให้ทำอ่ะ อันนี้ถนนเส้นของกลุ่มของพวกผม เราจะให้ดูเฉยๆให้ดูเป็นตัวอย่างเออ เนี่ยคือเส้นนี้ที่พวกผมไปนับ มันเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ ประมาณว่าเออเรา ร้านเราอ่ะอยู่ตรงไหนของถนนที่เราจะทำเว็บอ่ะ สมมติว่าไม่ใช่สมมติหรอก ผมทำร้านของผมจะอยู่แถวๆประมาณเนี้ย นี่แหละอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าดูยังไงเราก็ไปดูไป search ใน ไอเนี่ย ใน Google Map ว่าเราร้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ยของผมมันจะอยู่ตรงเนี้ย และ Coffee เนี่ยมันจะอยู่ประมาณโซนนี้แหละ เนี่ย เนี่ย นี่ อยู่ตรงนี้ อยู่ประมาณนี้ อืม แล้วก็ คลิกตรงนี้เพื่อที่เราจะทำ point ก่อน point ให้ให้รู้ว่าเออ ร้านเราอยู่ตรงนี้นะเราควร จะเลือกห้าจุดนั้นอยู่ตรงไหน ติ๊กปั๊บมันจะเป็นสีนี้โอเค จากนั้น พอเราได้จุดของร้านเราแล้ว เราก็ไปเลือก มาห้า point ว่าละว่า point ไหนเนี่ยมันใกล้กับร้านเรามากที่สุด เราไปที่ Network แล้วก็ add เข้ามา เอา โอ้ยเด้งซะละ รอแป๊บรอแป๊บ โอเค พอได้อย่างนี้มาแล้วใช่ไหม อันดับแรกให้เราไป add อันนี้มา add เข้ามา โอเคมันจะได้ยี่สิบหกแบบนี้ ขึ้นมา ติ๊กพอเราติ๊กดูมันก็จะบอกว่าเออ อันนี้อยู่ตรงไหนนะ เราควรจะเลือกอันไหนใกล้กับจุดของเรามากที่สุด ห้าจุด โอเค แล้วก็เลือกเลยแล้วก็จำจำมาว่าจุดไหนของ จุดเรา ว่ามันใกล้กับ ร้านของเรามากที่สุด เมื่อกี้ผมเห็น อันนี้อันนึง ไม่ใกล้เลย แป๊บนึง หนึ่ง อันนี้ใกล้ไหมไม่ใกล้ ถ้าสมมติว่าถ้าเกิดสมมติเราเลือกอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยมันไม่มีเส้นทางอ่ะ ให้เราเปลี่ยนจุดนะเท่าที่รู้มานะไม่รู้ว่ามัน ถ้าเกิดถ้าติ๊กไปแล้วแบบไม่มีเส้นทางอะไรเงี้ยไม่รู้มันถูกไหมแต่ว่า เราควร เลือกจุดที่มันมีเส้นทางดีกว่า <laughs> เออ อันนี้ไม่เอา อันนี้น่าก็ได้อยู่มันใกล้ตรงนี้ อันนี้ไม่ได้มีเส้นทางไปไม่เอา เดี๋ยว เดี๋ยวผมปิดปิดอันนี้ไปก่อนปิดถนนไปก่อนนะคือเราได้จุดแล้ว อันนี้จะได้อยู่ แต่มันไม่มีเส้นทางก็เลยไม่เอาเดี๋ยวมันจะเอออันนั้น อันนี้ สาม โอเคได้แล้ว ห้าจุด แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดสมมติเลือก เลือกร้านที่แถวเนี้ยถ้าเกิดร้านแถวเนี้ย แล้วก็ต้องมาติ๊กดูว่า อันไหนมันใกล้จุดเรามากที่สุดก็จะมีนี่แหละ สองสี่ห้า เนี่ยใกล้สุดก็จะมีอยู่ห้าจุด โอเคพอได้พอเราได้ห้าจุดแล้วใช่ไหม เราก็จะมาว่า โอเค พอเราได้ห้าจุดแล้วใช่ไหม เออแล้วก็จำเอา อันนี้คือวิธีผมนะ <laughs> คือจำเอาว่าห้าจุดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ไปนั่งลบไอ้พวกที่เหลือออก ของผมก็จะมีอะไรวะ ศาลหลักเมืองอาคารพาณิชย์พระพุทธ พระพุทธอะไรพระพุทธกันทรวิชัย พิพิธภัณฑ์ เมืองสารคามแล้วก็อุทยานสารคามประมาณนี้ อะไรรูปสารเอออะไร แล้วก็ไปนั่งลบออกว่ามี อะไรบ้าง จากนี้ถึง หอนาฬิกา ลบออก แล้วก็ จากอันนี้ ถึง เก่า ลบทิ้ง แล้วก็จาก จากไหนวะ จาก วัดป่าวังน้ำเย็น อีสาน เวียงจันทน์ สถาน ได้ไปซ้ำกันวะ หนึ่ง สอง สามสี่ อ๋อไม่สามโอเค เราพอเราได้ห้าจุดแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยว ได้ห้าแล้วแล้วก็ไปติ๊กกันเนี่ยก่อน ติ๊กตรงอันนี้แป๊บนึง ติ๊กจุดออกก่อน เคลเคล อืม เนี่ยพอได้อันนี้ก็ โอเค เนี่ยคือห้าจุดที่ผมเลือกว่าใกล้ร้านผมที่สุด เคยเปรียบเทียบจากถนนของเรา ดูว่าอะไร <coughs> พอได้อย่างนี้ได้ใช่ไหม ให้เราไป ไม่ต้องไปไหนอะ <laughs> รัน รัน network นี่ ได้แล้ว มันจะรันออกมาให้เลยไม่ต้องไปตั้งค่า ในนี้อีกนะไม่ต้องไปตั้งค่า แล้วรันเลย มันก็จะ ขึ้นเส้นทางให้เราว่าเส้นทาง ที่ห้าจุดเนี่ยไปร้านเราอะ ทางไหนใกล้ที่สุด วิธีดูไอ้ว่า เส้นไหนมันใกล้ที่สุด อันดับแรกเราก็ดูจากสายตาดีว่าไหนมันใกล้ อันนี้ดิคือ อันไหนใกล้ก็น่าจะเป็น อันนี้มั้ง แล้ววิธีสองก็ถ้าสมมุติว่าแบบ มันใกล้เคียงกันอะไรเงี้ย นี่ไงไม่บรรทัดจับลากไปดิ ถึงตรงเนี้ย มันก็จะบอกว่ากี่เมตรแต่ว่า ถ้าเกิดเราอยากเป็นรู้ว่าเป็นกิโลเมตรอะเราไปตั้งค่าตอนที่เรา run network analysis อะเป็นกิโลเมตรนะเราจะรู้ว่า ระยะทางมันอะกี่กิโลเมตรแต่นี่เป็นเป็นเมตรตั้งเป็นเมตรเอาก็จะได้สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเมตร ไว้ถ้าเกิด อ่า เนาะ ก็สมมติว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว จากไอ้เนี่ย มา มันต้องอ้อมมาด้วยนะ ตามไป ค่อนมานี่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า หกสิบเก้าเมตร เออมันก็เยอะอยู่ โอเค เนี่ยเสร็จแล้ว <coughs> เราจะได้ เส้นทางของเรา ห้าจุด ที่ยันต้องการ แล้วก็เซฟเลย เออไม่ใช่เซฟ export แล้วก็ export ออกไปเลย export ไอ้ เป็น อันเนี้ย เดี๋ยว export ตรงไหนวะ export ตรงนี้เปล่าวะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ลองเปิดดู ได้ไหม <coughs> มันออกอ่ะ เดี๋ยว แป๊บนึงหาวิธีกัน โอเค ถึงตรงนี้แล้วก็เราจะ export เส้นนี้ออกไปเพื่อที่ เซฟไปเป็นให้มันเป็น shape file เพื่อที่จะ ไป add เข้าใน GeoServe ในเว็บ นะครับ ไปที่ อันเนี้ย ไม่รู้ว่าไปตรงตรงนี้ไหม แต่มันแต่มัน export ไปได้อะ ไปตรงเนี้ย เพราะว่าตรงเนี้ยคือเส้นของเราที่เราทำเสร็จ แล้วไปคลิกขวา แล้วก็ไปที่ Data แล้วก็ไป Export ธรรมดาแหละ แล้วก็ โอเคไป เพราะยังไงมันเดี๋ยว เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ก็ได้ กดโอเคแล้วก็ไปเลือกเนี่ยให้มันเป็น shape file แล้วก็ save แต่ผม save เป็นชื่อนี้ เพราะว่าทำอะไรบางอย่าง โอเค กดโอเคปั๊บ กดโอเคแล้วนะ กดโอเคแล้ว เนี่ยคือผมทำออกมาแล้วไง นี่แกเออแล้วมันจะได้เส้นนี้ออกมา พอเราไปเปิดอะ แอดแล้วก็เปิดขึ้นมา จะได้เส้นนี้ขึ้นมา แล้วก็ปิดตัวเนี้ยเนี่ยคือได้แล้วคือถนนของเราที่เราจะเอาไป อ่าเปิดให้อาจารย์ดูใน GeoServe ของเรา นะครับ เนี่ยได้แล้ว พอเรา เอาไปทำใส่ก็ ไปเปิดในไฟล์อันนี้แหละ เราไปใส่ใน Geo เป็นว่า เสร็จแล้ว มันก็ปิดเข้าไป เนี่ยได้แล้วถนน ถนนของเรา นี่ ประมาณนี้แหละ ถ้า ผิดตรงไหนก็ขออภัยแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย